ครับ
เบื่อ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 ได้เนี่ย
พัน เออ
ตั้งเฮ็ดเลย
เพิ่น ชื่อหยังจ้า
ชื่อผู้ทลิต
ซื้อบุญทลีกซื้ออำเภอ
ผู้ทลิตผู้ทลิตกับภูริดา นี่น้องว่ายภูริดาตัวนี้
อ๋อ
อันนี้อ้ายบ่คะอ้าย
นี่อ้ายผู้นี้สิบสองสิบสามปีละ
อ๋อเป็นผู้นี้เป็นพี่แม่นบ่
เป็นพี่แต่ว่าเพิ่นอันนี้ล่ะ
แม่นครับผู้นี้เป็นพี่
เออ ผู้นั้นเป็นน้อง
นี่ล่ะ บ่ค่อยนี่
มันป่วยเหลือหกเดือน
ครับ
ป่วย
มันก็เลยสักก็เลยเป็น
เออ
น้องเป็นหยัง
แนวนี้เลย มันกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ๋อ กล้ามเนื้อ
เพิ่งเพิ่งนั่งได้เพิ่งอุ้มได้ปีนี้
อ๋อ
ตะกี้มันบ่ได้เลย
อ๋อ
ผู้หญิงหรือผู้ชายพ่อ
ขอให้บักหลาหายเร็วๆเด้อ
ผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
หายเร็วๆเด้อเศร้า
เซาเด้อบักหล่าเด้อ
ผู้ทลิต
ไวๆเด้อค่ะ
อา เซาซะลูก
มาหาเอื้อย
เนี่ยพี่องค์อิงให้กำลัง
เดี๋ยวก็หาย
บ่นอนเลยเลยนี่สิว่าสิ
ใจแล้ว
เออพี่วิงให้กำลังใจแล้ว
พามาหาเอื้อยโอ้ยดีใจแฮงมีคนกินโตกู
เดี๋ยวก็หาย
อันนี้น้องเป็นหยัง
เป็นมาแต่มื้อเกิดจ้า
อ๋อ เป็นมาตั้งแต่วันเกิดเลย
ผู้นี้ก็เป็นคือกันมาคู่กันมา
เอาไม่มีของช่องหลัก
อุ๊ย
เป็นเหมือนกันรอยใส่แหวน เหมือนกัน
โอ้ยเป็นคือกันเลย
เป็นเหมือน
อ้าวผู้น้องผู้เอื้อย
แปลกเนาะ
กันเลย
ผู้น้องก็เป็น
ผู้น้องก็เป็นแต่ว่านี่เริ่มหายแล้วเพราะว่าพอ
เออ โตขึ้น เดี๋ยวผู้นี้ก็หายเดี๋ยวผู้นี้ก็หาย
นวดพอนี่ยังหายแม่น น้ำข้อนี่เป็นเบิด น้ำของแขนน้ำหยังนี่ข้อ
แหมเพิ่นอยากเว้าอ่ะ
เออ
อ่าอุ้งอิง
เออหาย
ดีใจบ่
เอื้อยอุ้งอิง
พ่อเอื้อยดีใจบ่พ่อเอื้อยพี่องค์
เห็นพี่อุ๋งอิงแน่
เห็นว่าเอื้อยเห็นว่า
อิงดีใจบ่
ได้เห็นพี่อุ๋งอิ๋งแล้วดีใจไหม
อ่า
เห็นใจในรูปในอันคลิปนั่นล่ะ
เอ
โอ้ยเนาะ
อ
เห็นแต่ในโทรศัพท์แต่อุ้งอิง
แปลกเนาะเพราะว่าเป็นผู้เดียวก็บ่
เออ อันนี้ผู้น้องก็เป็นนำ
ก็มาน้ำกัน
เพิ่นมานำกัน
เป็นมานำกัน แต่ว่าน่ะแหม ความสามารถมาลำเป็น แต่มาสร้างว่าเป็นแต่น้อยแท้
มาว่าว่าม่วนแท้
เออบ่หลงบ่หลง
เออ
พออ่าหวัดดีหวัดดีแม่นั่นน่ะหวัดดีแม่หวัดดีแม่นะเห็นไหม
เลยไหม
สวัสดีคุณแม่ลูก ลำเก่งคัก
พอหัดให้พอหัดให้ตั้งแต่หกปี
แต่งหน้าเองพร้อม
อ๋อ พ่อหัดให้
พอหัดให้ก็ไปโรงเรียนกับครูแม่เพิ่นหัดพอมาบ้านกับพ่อ
นี่ล่ะซุปตา
แม่แม่ก็เป็นผู้เขียนเพลงแกะเพลง
อ๋อ
อีหล่าทำ
ใหญ่ขึ้นมาสิได้เบิ่งอ้าย
ให้
เออ
กำลังกำลังร้องได้
เป็นนักร้อง
แม่น
ถ้าแม่นเพิ่นบ่ลืมก็เก้าสิบกว่าเพลงนั่นล่ะ
อีหล่าทำมาเล่นใกล้ๆอีหล่าก็มา
เพิ่นบ่ลืม
ถ้าอ๋อ
แล้วเด้อ มาหาเอื้อยเลยเดี๋ยวสิพ่อสิพา
นี่ใกล้แล้วเดี๋ยววันที่สิบเก้านี่ก็สิ
อ่าสิพาขึ้น
เอ
ไปอีกไปบ้าน
ฮ้านอีก
บ้านพ่อเพิ่
พอได้ทิป
อๆๆยี่สิบ
นสว่าง
อยู่เด้ว่าง
เก้าไป
วีระวงศ์
หันเนี่ยได้ทิปหลายอยู่เด้
โชว์ความสามารถเลย
ไป
เออ
อาจารย์เพิ่นไปเรียนรำอยู่พุ่นเรียนรำกร
ครับ
มาแต่วันขึ้นนำพี่อุ๋งอิ๋ง
อยู่สว่างวีระวงศ์ รำกรก็เป็นนี่ กำลังเรียนรำเลยสองสามกร
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสังเกต
มันมีอาจารย์มา
ขึ้นเฮา
ได้น้อยสำนีเรียน
มา
แม่น
ยอดเลยค่ะ
สนับสนุนน่ะนะเพิ่นเห็นเพิ่นได้โจนมันก็เลยมา
พอเพิ่นว่าแปดสิบเพลงมันร้องได้ยังวะเขาแต่เขาชื่อบ่ฮอดสามเพลงบ่
เขามาหัดหัดรำให้ อาจารย์พอเพิ่น
เก่งหลาย
เก่งมากลูก
นะ
เก่งแล้ว
กอดเอื้อยที่ล่ะ
เดี๋ยวก็เก่ง
กอดแล้วเขากอด
กอดแล้ว
มาแห้งลง
กันแล้วเทิงฮ้าน
กอดอยู่เทิงเวทีแล้ว <laughs>
ลงลงลงอยากมาแห้งพอพอพออยู่หั่นแต่บ่ายสองพุ่น
เดี๋ยวก็เก่งดอก
เออแต่งหน้าเองมาตินี่
แต่งหน้าเองแต่งเองเบิดนั่นล่ะ
แต่งหน้าเองเขียนคิ้วเอง
ปักกีบปักหยังจังแม่ปักซอยแม่ก็แต่งบ่เป็นเพราะว่าแม่น่ะเป็นคนคนก่อน
เพลงพี่อุ๋งอิ๋งแหม ออกมาว่าหั้นจั่งซั้นที่ได้ร้องได้เหรอสาว
สาวติ๋มนี่นะสาวติ๋
ร้องได้เบิ
ส่ำน้อย
มนี่นะ
ดทุกเพลงเอื้อยร้องเพลงไหนเนี่ยร้องได้เบิดทุกเพลง
<laughs>
แล้วก็ท่องบ่เกินสามมื้อ
นั่นน่ะ
สามมื้อเท่านั้นจำเบิด
อ่า
อันก่อนลำสาวติ๋มน่ะพ่อเขียน เป็นอาทิตย์จะเขียนได้
อันนี้ อันนี้ท่องให้เพิ่นฟังบ่ครับ รึเพิ่น เพิ่น
เขียนให้เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นร้อง
อ๋อเพิ่นอ่านออกอยู่แม่นบ่ครับ
อ่าเปิดร้องข้อไปนำนะ
อ๋อ คือเก่งแท้
อ๋
คำไหนมันบ่
อ่านหนังสือออกแล้ว
อ
บ่แน่นพ่อก็สิบอกให้ใส่กระแทกเสียงให้ให้ลูกข้อเล่นขยาดข้อให้กักเสียงให้โทนเสียงพ่อสิบอกแนะนำ
เก้าขวบแล้วเนาะ
เออโอ้เป็นตาเก่งอยู่ดอกเป็นตาเก่งอยู่ดอก
อยู่แล้วความสามารถของเขามาเองนะ
เป็นตาเก่งอยู่ดอก
พอได้พอได้ทิปอยู่ว่าหั้นนี่
เก้าขวบถือว่าเก่งเด้แล้ว
ความจำเธอดีแห้ง
โอ้ มัน เก้าขวบร้องได้ขนาดนี้เนี่ย
เด็กน้อยซ้ำนี้จำเร็วอยู่ดอก
จำ
แต่ว่า
หล้าหนาว
อยู่แล้ว
ซ้ำลานี่บ่ได้หรอก
บ่ลูก
สมเรียงยากอยู่ดอก
หนาวบ่ลูกพู้นน่ะ ร้องหนาว
เพิ่นจากว่าน้ำที่ไหนเพิ่นได้ยินเสียงเพลงมากแห้ง
เอารถหยังกันมาครับนี่
รถปิกอัพรถใหญ่มา
อ๋อ ขับไคแหน่อยู่
มันก็มาเรื่อยๆนะรถเก่า
หนาว ครับ รถเก่า
รถจะพร้อมคนบ่
โอ้ ลูกสาวอยากมาก็เลยพามา
แม่นครับ
<chuckles>
บืนมาซื่อๆมันจากมาหาเอื้อยมันมาใกล้เพิ่นว่านะ
มาก็เลยพาไปร้องเพลงให้ย่าสุภาพฟัง ก็เลยว่า
จักกิโลจ้ะจากบ้านพ่อ
ให้พาขึ้นฮ้านร้องเพลงเลยเทสเสียง
ร้อย ร้อยสิบกว่าโลเท่านั้นนะมานี่
ไกลไกลกว่าบ้านเรา
ประมาณ
โอ้ย
อีกนะลูก
ร้อยร้อยสิบโล
จักโลเกาะ
ร้อยสิบกว่าโล
ปื๊ด ไกลเด้อสำหรับ
<chuckles> สำหรับเรา
ไทบ้านเราเอ้ยไกลไกล
ประมาณร้อยประมาณร้อยนี่ละร้อยสิบโลบ่เกินร้อยสิบโลดอก
แสดงว่าใจรักอีหลี
โอเค เดี๋ยวเลย
แล้วเอื้อยจะแต่งหน้าเอื้อยแต่งตัวแล้ว อ่า เก่งๆนะตั้งใจ
แกขึ้นมาหาเงินเลี้ยงอ้ายเลี้ยงอ้ายเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
นั่น
เรียนหนังสือกะที่หนึ่งอยู่
อืม
ต้นต้นอยู่
แต่เก่าประเภทนี้ก็ลอกจะเรียนหนังสือเก่ง
เรียนหนังสือมันเรียนต้นอยู่ดอกหนังสือมัน
คน ประเภท
ว่าของหลานอีกตอนนั้นล่ะก็เรียนเก่งคือกัน
อื
นั่น
อ
สุดยอดเลย
<chuckles> สุดยอด
ที่
เก่ง
<chuckles>
หนึ่ง
เก่งรอบด้านในการเฮ็ด
อา
ที่หนึ่งเด้
กิจกรรม
ที่หนึ่งถ่ายแถว
ที่หนึ่งเลยบ่ลูก ว้าย อุ้ย
โอ๊ย <laughs>
อุ้ยอุ้ย อ่ากำลังใจนะคะ
อา กำลังใจ กำลังใจลูก กำลังใจ
อ๋อ
ลูกเก่งมาก
ก่อนว่า
ลูกเก่งมาก
ก่อนใหญ่ยักษ์ใหญ่เลย
อ่ะกอดอีกกอดกอดอีกแล้วแล้วกอดอีกกอดกันเออ
อาเอา ๆ ๆ อื้อฮือ
เอ้ย
เดี๋ยวเห็นแล้วบ้านแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ตัวน้อยก็สิซ้ำกันนี่ละใหญ่ขึ้นมาก็สิ
อืม
เดี๋ยวกระทันกันแล้ว
เออ ได้กระทันเอื้อยแล้ว
เล็กหน่อยใช่ไหม
สูงสูงสิซ้ำเอื้อย
ใหญ่ไว้เด้
อา
ผู้ผู้นี่
เห็นจะบอกโซเฟีย
คราวเดียว
นิดหน่อย
โอ้โซเฟียทะเลอะทะเลอะขึ้นโซเฟียสองสูงสูง
เออโอ้โซเฟียมันก็ลูกครึ่งเนาะ
โซ
สูงสูง
อาหาร
โซเฟีย
สูงก็
มันกิน
กับ
พี่อุ๋งอิงแล้วเดี๋ยวนะ
ยาก
โซเฟียอั่น
โซเฟียกับว่าสำนีติไปรายการซูเปอร์เทน
กินหาก แล้วไงหนูเอื้อยไปแต่ง
เออเพียงมาลัย
แม่นจ้ะ
ตัว
เอื้อยเนาะ
เพียงบาลัยเลย
ซุมื้อนี้มันท่วมเอื้อยมับเลย
เก่งมากเลยน้องวาน
คู่หมอนอิงนะ เห็นอยู่ป่ะ
จำได้ไหม จำครูหมอนได้ไหม
หมอนอิงอยู่ในคลิปนะเนี่ย
บ่แน่เด้อนาคตอาจจะไม่ได้อยู่กับผู้พี่อุ๋งอิ๋งก็ได้เด้
มันก็ไม่แน่
เออ
มาโซ่อยากมาโซ่มันอยากมาหาเอื้อยน้ำนะแต่ว่าไปขึ้นลำเพิ่นแล้วขึ้นน้ำมัน
จั่งมาโชว์ความสามารถเจ้าของ
มารอบหน้ามา มา มาเลยเด้อลูกเด้อ
มารอบหน้าเตรียมเพลงมาดีๆ
มาหาพ่อหลอดก็ได้ มาหาพี่เปาก็ได้
ไอ้ เพลงเพิ่นน่ะมันหลายอยู่ดอก
อ่า
ก่อนเพิ่นนั่นก่อนเพิ่นหลายเพิ่นล่ำได้เบิดเบิดเพลงจินตลา
ครับ มาช่วงเช็คเช้านี่แหละเพราะ
มาช่วงเซ็งเซานี่ล่ะ
พอเช็คเช้าเขาได้พอได้ติป
ท่านนี้จะ
เออ เอากลอนลำ
อ่าเพราะเป็นทุนการศึกษา
วันที่สิบเก้าพ่อการมีสว่างวีระวงศ์
ครับ
เออสว่างวีระวงศ์
สิบเก้าตุลาคมโอ้ยธันวาคม
ครับ
ไปหาอาจารย์ผู้ทั้งคุณ
อาจารย์ใด
อยู่ไกลอยู่น้ำคุณบางหันมันลำเพื่อนโซ่ไปกับหมูร้องคู่กันน่ะ
อ๋อ ของขึ้น
มันส่งคลิปบ่
ขึ้นลำเพลินโชว์
แม่นวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย
เอาไปใส่อีกนั่น ซื้อน้ำเหรอ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ซื้อน้ำย่า
ใช่ไหมยี่สิบเจ็ดเนี่ย
เออ ๆ
ถ้าไปหาอัน พี่ก้อยเพิ่นก็เห็นพี่ก้อย
อ๋ออยากเห็นพี่ก้อยชาลินี
หาพี่ก้อย ครับ
ไป
โอ้รู้จักหมด <laughs> ศิลปิน
เสียไปขึ้นวงสองมาบ่พ่อไปขึ้นอยู่ไหน
ไปขึ้นวงสองมาแล้ว
อยู่อันอำคุณ
อยู่นำคุณอุบล
ไปนำ อาจารย์เพิ่น
อ๋อไปลำเพลินโชว์มาแล้วบ่ครับนี่
อืมขึ้นลำเพลิน
ไปลำเพิ่นโชว์
อ๋อ
โชว์มาแล้วไปหาพี่ก้อยชาลินี
มาแล้ว
อ๋อ
ว่ะ
เพิ่นก็เลย
พี่ก้อยเหรอ
ครับเพิ่นก็เลยว่าให้มาพี่น้ำแน่ว่าซั่น
อ๋อโอเค
อ่าอ๋
อยากมาเห็น
อ่าที่ได้รู้จักกันแล้วมา
อ
เพิ่นว่ามามา
เลยบัดนี้
เออเออ
พี่แน่
พ่อโจ
เออ
เพิ่นว่า
อนุญาตอยู่มาโลด
รู้จักช่องทางแล้ว
อ่า
จักช่องทางไปมาแล้ว
ไอ้ก้อยนั่นเรียนขึ้นทั้งหานเลยไอ้ก้อยแต่ง
แต่จริงๆ จริงๆอยากไปลองให้พ่อโจฟังแบบสดๆ
ก็เลยสิแต่งหน้า เดี๋ยวไปลองให้เพิ่นฟังเพิ่นประชุมแล้ว
เออ
อ่าพ่อโจมาก่อนพ่อโจอยู่ในรถตู้อยู่ตอนนี้เพิ่นหนาว
ก่อน เออไปขอไปขอไอ้หลาเนี่ยก็ได้มันมาไกลนะ
บ่ยากเดี๋ยวพ่อโจมานางอีหลามาเลย
อืม
เออตอนนี้ที่นี่ก็อยากมันได้มาไกลก็บ่ได้
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ลูกก็บ่ได้เรียนดอก
ฮะ
จากวันเสาร์เด้มื้ออื่น
อ๋อ
วันเสาร์
เฉพาะมันเพราะพอหมอดเพิ่นถามเนาะพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมวันเสาร์อ่ะ
ไปเดี๋ยวไปร้องเพลงกับพ่อโจเนี่ยเอาสาวเพชรบุรีก็ได้เอาสีกาสั่งนาก็ได้
พุ่น
ได้เบิด
พุ่น <laughs>
ได้เบิดยังวะ
ได้หมดได้เกือบทุก
เอาทั้งสองเพลงเลยทั้งสาวเพชรบุรีทั้งสีกาสั่งนาคเลยเอาสองเพลงเลย
เพราะว่าชนะเลิศอันดับได้อันดับที่หนึ่งเมื่อวานนี่
แข่งอยู่ไหนครับ
ไปแข่งอยู่ไสครับ
แข่งอยู่บ้านครับอยู่บุญทลีกอยู่ในเขตอำเภอบุญทลีก
อ๋อแข่งในอำเภอ
ฟ้อนสวยพร้อมนะว่ามันธรรมดานะนี่
เออ
ฟ้อนสวยด้วย
ใช่
นี่เพิ่นลืมทาซื้อๆกัน
ฟ้อนกะงามเมื่อกี้เพิ่นถือไม้เพิ่นเลยฟ้อนบ่ถนัด
บอกเทิงเทิงเราเทิงเราจับไมค์พร้อม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอกันยี่สิบเก้าหน้าเดี๋ยวพ่อจะให้
ครับครับครับ
อ่า
ให้วางไมค์เลยตอนรำเสร็จให้อาจารย์นักดนตรีเชิญให้
เออ
เดี๋ยวไปอันหาพ่อโจเนี่ยพ่อโจเพิ่นยังยุ่งอยู่
พ่อโจประชุมอยู่
ผ้าผ้าผ้าอีหลาไปหาพ่อโจเพิ่นร้องเพลงสาวเพชรบุรีครับสีกาสั่งนาให้ฟัง
โอเค เอาโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับให้กำลังใจ
เป็นกำลังใจครับโอ
ครับผม้
แม่มาบ่ครับหรือมาส่ำนี้
แม่อยู่ทางนอก
อีหล่ามี Facebook บ่ลูก
นี่อยู่จ้า
อ่าบอก Facebook อันแม่แม่แฟนคลับแน่ถ้าเพิ่นอยากส่งกำลังใจอีหยังไปทักไปหา
ติดตามอีหลานี่เด้อ
อ่า
ใจหัตถกิจจ้ะ
อิหยังกับลูก
ไหนก็
ว่านดาวใจหัตถกิจจ้ะ
ว่านดาวใจ
ว่าน ว่านดาว
ดาวใจ
ว่านดาวใจหัตถกิจ
ว่านดาวใจ
หัดสะกิด
โอ้ว่านดาวใจหัตถกิจ
อ๋อว่านดาวใจหัตถกิจโอเค
ดาวดาวใจว่านหัตถกิจน่ะแม่ดาวใจนี่ชื่อแม่เพิ่นนะ
เพิ่นเขียนชื่อ
อ๋อ
Facebook ว่าว่านดาวใจ
แม่นบ่อีหลา
ชื่อ Facebook อีหล่าว่านดาวใจเล่นบ่ลูก
ว่านดาวใจ
เออ
ว่านดาวใจหัตถกิจโอเคครับพี่น้องอ่ะ
ว่านดาวใจหัตถกิจ อ่า
ขอไปติดตามน้องว่านนะครับลูกสาวฝากไว้นั่นจะค้นนะครับเพื่ออ่าเพื่ออนาคตข้างหน้าเป็นซุปตาเป็นศิลปินบ่แน่พี่น้อง
สอบถามได้ครับ ในอนาคตไม่แน่เออไม่แน่เพราะว่าตอนนี้แววฉายแววมากเลย
ยังก็เกิดขึ้นได้ครับผมใช่นะครับโอเค
บ่บ่บ่ทันได้ว่ามามาสมัครเพราะว่าเป็นแค่มามาโซ่ซื่อๆ
ตอนนี้อยากให้เป็นทดอ่า
คำว่า
นะครับ
อยากให้เป็น
คำจาในบทสัมภาษณ์นี้อันใด
โชว์ความสามารถก่อน
เอามาโซ่
ครับ
เหมาะสมหรือบ่เหมาะสมอะไรก็บอกพี่เปาขอ
ความสามารถหรือว่าเอามาสร้าง
ครับผม
อนุญาตนะครับขอ
อ่า
สร้างสร้างไอ้
ขอ
ใช่ใช่
เรียกว่า
ประสบการณ์น่ะนะครับ
หาประสบการณ์
ขออภัยใน ไปณที่นี้ด้วยนะ
สร้างประสบการณ์แล้วก็มาขอ
โชว์ความสามารถ
ครับ
โอกาสจาก
ก่อนช่วงนี้ลูก
ที่ติดตามรับชมครับ
บอสโจเพิ่นสินะจาก
ครับเพราะหนูยังเรียนหนังสืออยู่
คุณย่าผู้หานนำ พาลูกมาสร้างสร้างประสบการณ์
ครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงซ้ำนี้ครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดระเบิด Official ครับผมขอบคุณมากคร
อ้ายเพิ่นเป็นแต่เกิดหรือเป็นไง
อ่าเป็น
ับ